รับชมกัน ต่อครับกับเด็ดมวยเดือดครับวันนี้ใส่กัน
From the blue corner at 27 years of age with a fight record of 28 fights,
เต็มพิกัด คู่นี้สู้กันในพิกัด 85 กิโลกรัม
19 wins and 9 losses คนนี้หมัดเท้าเข่าศอกจัดเต็มและออกอาวุธได้อย่างแม่นยำ
นักมวยครบเครื่องจากบราซิลครับ
Representing Brazil, Carlos Monteiro.
คาร์ลอส มอนเตโร วัย 27 ปีสูง
และสำหรับนักชกในมุมแดงนะครับ
187 เซนติเมตร
อายุ 35 ปีชกมาแล้ว 52 ครั้งชนะมา 39 ครั้งและแพ้มา 11 ครั้งนะครับผม คนนี้ถนัดสาดแข้งแทงเข่าเก๋าประสบการณ์ดีกรีแชมป์เพียบ ฝีมือไม่ธรรมดาและออกอาวุธได้อย่างรวดเร็ว จากกาฬสินธุ์ประเทศไทย ดีเซลเล็กเสี่ยดำหมูปลาร้า
จากกาฬสินธุ์ครับดีเซลเล็กเสี่ยดำหมูปลาร้าราชดำเนินครับ มา35 กับ 27 ครับเดี๋ยวดูครับ สภาพร่างกายเนื้อตัวจะเป็นอย่างไรครับทีต่อที คาร์ลอส มอนเตโรจากบราซิลนะครับ กรรมการปืนครับประธานสุคนทปฏิภาค สิงห์ซ้ายนี่เลขานุการอบจ.จังหวัดปัตตานีครับล่าสุด มาซ้ายดวลซ้ายครับคู่นี้
วันนี้เหนื่อยหน่อยแล้วครับดีเซลเล็กครับอาจจะต้องขย่งอาจจะต้องขยับให้ลึกขึ้นให้เร็วขึ้นนะครับ
ก็ดีเซลเล็กท็อปคิง boxing เดิมนะครับคนเดียวกันครับ ลูกศิษย์ของคุณนฤทธิ์เก่าครับ โอ้โห
สายหนักสายแรงครับคาร์ลอส มอนเตโร
ไปยัดเข้าไปเลยครับแม่ เตะแล้วปักหลักด้วยครับเอาครับ ไม่ใช่งานง่ายของดีเซลเล็กนะครับ ไม่ออกก่อนนี้ลำบากแน่ครับขวากับซ้าย
ดึงไว้ครับเตะกวาดล้มลงไป
ปัจจุบันดีเซลเล็กนั้นเป็นครูมวยครับแล้วก็รูปร่างนี้ firm ขึ้นกว่านี้เยอะแล้วนะครับตอนนี้ หุ่นนี่ต่างกันเลยครับ ดูแลสภาพร่างกายหล่อขึ้นแล้วครับ เป็นนักมวยที่มีฝีมือดีครับแต่ว่าอายุอานามค่อนข้างจะเยอะนะครับ ดีกรีนี่แชมเปี้ยนเยอะแยะมากมายครับก่อนหน้านี้โอ้โห แม่หัวชนกันหรือเปล่าครับช็อตเมื่อสักครู่ต้องระวังนะครับ ซ้ายกับขวานี่อันตรายครับ ต่างคนต่างพุ่งเข้าหา
แต่ขยับออกซ้ายไม่ถนัดครับดีเซลเล็ก โอ้โหโยนเข่าครับ หนักๆแหลมๆ
ชกแบบไม่ง่ายครับคาร์ลอสไม่มีท่ายากอะไรครับมาแบบ basic เลยครับ ชิงออกก่อนครับ ดูช่วงแขนช่วงขาครับ
แต่ก็ยังไม่ถนัดครับดีเซลเล็ก ยังไม่เข้าร่องแข้งนะครับ โยนเข่าซ้าย
นี่ครับอย่างที่เรียนไว้ครับชกแบบเบสิกเลยครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ ได้ระยะก็จิ้มก็ยกแบบนี้นะครับโอ้โหแทงซ้ายแต่ละดอก ไม่กันไม่บังนี่อันตรายครับดีเซลเล็ก
กาดสบายๆนะครับคาร์ลอส มอนเตโรครับดูครับแขนขวานี่ห้อย เข้าไปรวบแขนทำอะไรได้หรือเปล่าครับดีเซลเล็กครับ กรรมการแยกออกมา
ห่างกัน8 ปีครับคู่นี้ ต้องระวังก้าวแล้วจิ้มแทงซ้ายของ คาร์ลอสนะครับ ดูยืนต่อยครับแม่ปล่อยกันนี่
โอ้โหไปเลยครับ
โอ้ยพูดยังไม่ทันขาดคำครับ โอ้ยจุกครับแม่นอนนานไปหน่อยครับ
โอ้โหอ่ะ โอ้
โอ้โหก้าวแล้วแทงครับแหลมแหลมครับ ก็โดนมาก่อนหน้านั้น 4-5 ดอกแล้วล่ะครับ โอ้โหดอกสุดท้ายนี่จังหนับเลยครับ ไม่ไหวครับใจมันได้ครับแต่ว่าอาวุธมันจะช้าหน่อยครับ แล้วดูโดนแต่ละดอกครับแม่ไม่โอ้ยเสียดเข้าซอกรักแร้เลยครับ1 2 3 4ครับโอ้ย ไม่ไหวครับกระทุ้งยัดเข้าไปแบบนี้1 2 3โอ้ยคุณมารุตเอ้ย
เต็มๆครับรับไปครับสำหรับดีเซลเล็กครับ
And your winner by way of technical knockout, Blue.
มาเก็บได้ในช่วงปลายยกแรกนะครับสำหรับคาร์ลอส มอนเตโรครับเอาชนะเทคนิคอล Knockout ได้ในปลายยกแรก